ดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้เจ๊แดงพาไปเบิ่งความวุ่นวายพี่น้องเอ้ยเกิดการฆาตกรรมกันขึ้นเกาะกระแสไปนำกันค่ะเอาเห็นบ่น่ะพี่น้องเอ้ยสามบักอีกแล้วพี่น้องเป็นหยังน้อบัดนี้น้อผุนพยาบาลก็มี
พวกแม่งขี้นาก มาหาคูเรื่องขึ้นว่าแม่นอแม่แนว หาแต่แนวเดือดร้อนมาให้กู เป็ดไก่ของชาวบ้านที่หายไปน่ะอย่าให้กูฮู้นะว่าเป็นฝีมือสูสามคนน่ะ เสพยาจนร้อนแล้วหาเรื่องกูขึ้นมา กูจะจับสูเข้าคุกเด้อ เรื่องว่าเป็นเรื่องไปหนี
หยุด สูนี่ บ่มีเวียกมีงานนู่นนี่นั่น ซุ่มแม่งขี้นากนี่ซุ่มขี้นี่ สร้างแต่ปัญหาเดี๋ยวก็ไปลักนู่นนี่นั่นของคน ในหัวน้ำสวนเอามากินฟรีๆโดยไม่มีประโยชน์สูนี่
เจ้าก็ดูถูกตุข่อยคักโพด ตุข่อยบ่ได้ไปหาลักของไผเด้ข่อยไปหากินนำทงนำหน้านี่ ตุข่อยไปเฮ็ดผิดหยังโห เออตุข่อยบ่เคยไปเอาของคนจักเทื่อ ไปเอาแต่ยามคนบ่อยู่ซื่อ
ร้อนกูว่าสูนี่ร้อนแท้ๆเบิ่งหน้าตาแต่ละบักดูหุ่นโบกตาบ่ได้รับได้นอนร้อนจากเม็ดบุกว่าอาจมามือนี่จากเม็ดบุสูอ่ะ เออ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 อะ สรุปเลยเจ้ถามสูคักว่าสูไปพ้ออีหยังมากันแน่นี่เลาะ
ฮีฮีฮี ฮีโหนยาวยาวฮีดำปือ ฮีมีโหนยาวยาวฮีดำปือ
กูว่าบ่น้ำกูอยู่ดีๆว่านั้นร้อนกระเม็ดร้อนไปทุกที่ทั่วแดนผี
ฮี ฮี
ผี
ฮีฮีโหนฮีดำปือ
ผีผี ผี ผีเดี๋ยวสรุปมึงไปผีทุกคน สรุปว่าสูเห็นหยังกันแน่นี่ โอ้ย สูมูขี้เอ้ย